เรียนภาษาไทยกับคุณครูกิตติมาวันนี้นะคะนำเสนอเรื่องคำพ้องค่ะ พร้อมกันแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ คำพ้องนะคะ ก็คือคำที่มีการเขียนหรือการอ่านที่ออกเสียงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำพ้องนะคะจะมีด้วยกันอยู่2ชนิดค่ะ คือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงค่ะ เรามารู้จักคำพ้องรูปกันก่อนนะคะ คำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกัน ย้ำนะคะ คำพ้องรูป เขียนเหมือนกัน ย้ำนะคะ เขียนเหมือนกัน อ่านต่างกัน ความหมายต่างกัน เราจะต้องดูบริบทของข้อความประกอบค่ะ เราถึงจะสามารถทราบได้ว่าคำนี้มีความหมายว่าอย่างไรค่ะ ลักษณะของคำพ้องรูปนะคะ คุณครูกิตสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน นี่คือลักษณะของคำพ้องรูปนะคะ มารู้จักคำพ้องรูปกันก่อนค่ะ คำแรกนะคะ เห็นไหมคะลูกเขียนเหมือนกันเลยทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวา คำเราจะอ่านว่าอย่างไร เราต้องดูตัวอย่างจากประโยคนะคะ น้องจะพูดโกหก ปรักปรำพี่แบบนี้ไม่ได้ คำนี้เราต้องอ่านว่าปรัก บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง เราจะอ่านว่าปรักนะคะ เพราะฉะนั้นมารู้จักคำว่าปรักปรำคืออะไร ปรักปรำก็คือกล่าวโทษหรือว่าใส่ร้ายคนอื่นใช่ไหมคะ ส่วนปรักหักพังหมายถึงชำรุดหรือทรุดโทรมไป มักจะใช้กับสิ่งก่อสร้างนะคะ ต่อมาค่ะ ผมรู้ว่าคุณยายรักและหวงแหนผมมาก เราอ่านว่าแหนใช่ไหมคะ หวงแหน หมายถึงหวงมาก หวงอย่างที่สุด ส่วนตรงนี้ฉันเห็นจระเข้ซ่อนอยู่ใต้จอกแหน เราอ่านเป็นอักษรนำนะคะ หอนอแอ แหน ในบึง แหนก็คือจอกแหน เห็นไหมคะ นักเรียนรู้จักใช่ไหมลูก จอกแหนหมายถึงพืชชนิดหนึ่งที่มีสีเขียวลอยอยู่หลังน้ำ ลอยอยู่เหนือน้ำนั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่าการอ่านเราต้องดูบริบทของประโยคนะคะ ต่อมาค่ะ วันนี้ผมมีสมาธิในการอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นคำนี้เราจะอ่านว่าสมาธินะคะ เห็นไหมคะ สมาธิก็คือความตั้งมั่นแห่งจิต ก็คือการที่เราตั้งอกตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความจดจ่อ น้องนั่งขัดสมาธิร้องเพลง คำนี้เราจะอ่านว่าสมาธินั่งขัดสมาธิรู้จักใช่ไหมคะ หมายถึงนั่งคุกเข่าทั้งสองข้าง ให้แบะลงที่พื้น แล้วก็เอาขาไขว้กันทับฝ่าเท้า เรานั่งกันอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะ ต่อไป คำนี้นะคะ เราจะเจอบ่อยมาก เป็นคำที่คุณครูค่อนข้างจะยกตัวอย่างบ่อย สงสัยรถคันนี้จะเพลาหัก เพลา เราอ่านว่าเพลา หมายถึงแกนสำหรับสอดในดุมรถหรือดุมเกวียนนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะอ่านว่าเพลา ส่วนพระสงฆ์มาบิณฑบาตในเพลาเช้า เพลาก็คือเวลานั่นเอง เห็นไหมคะ เขียนเหมือนกันเลย แต่เวลาเราอ่านต่างกัน ความหมายก็ต่างกันนะคะ อีกสักคำนะคะ สระว่ายน้ำที่นี่มีเครื่องเล่นน่าสนุกจริงๆ เราอ่านว่าสระเห็นไหมคะ หมายถึงแหล่งน้ำที่สร้างขึ้นสำหรับการว่ายน้ำนะคะ ต่อไปภาษาไทยมีสระมากมายที่ต้องเรียนรู้ เราจะอ่านว่าสระหมายถึงเสียงในภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเราต้องดูข้อความนะคะ ว่าจะต้องอ่านว่าอย่างไร ปลาปักกระเป้า หัวโต มีสีสันสวยงาม ปลานะคะ ต้องอ่านว่าปักกระเป้า เป็นชื่อปลาชนิดหนึ่ง ส่วนว่าวนั้นเราจะออกเสียงว่าปักเป้า วันนี้ลมเย็นสบาย ว่าวปักเป้าของเราลอยสูงอยู่บนท้องฟ้านะคะ ว่าวจะอ่านว่าปักเป้านะคะ ต่อไปค่ะ สมชายใช้ครุเล่นสาดน้ำกับเพื่อน เห็นไหมคะ ครุก็คือภาชนะชนิดหนึ่งที่เขาใช้สำหรับตักน้ำ คำประพันธ์ประเภทฉันมีการกำหนดเสียงคารุละหุ คารุนะคะ คารุหมายถึงพยางค์ที่มีเสียงหนักนะคะ เพราะฉะนั้นอ่านให้ถูกนะคะลูก เอาละค่ะ คำพ้องรูป เมื่อกี้คุณครูกิตอธิบายแล้วนะ พ้องรูปต้องเขียนเหมือนกัน ความหมายต่างกัน อ่านต่างกัน ทีนี้จะมาเข้าสู่คำพ้องเสียงนะคะ คำพ้องเสียง ต่างกันนะคะ พ้องเสียงต้องอ่านออกเสียงเหมือนกัน อ่านเหมือนกัน เขียนไม่เหมือนกัน ความหมายต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านต้องออกเสียงเหมือนกันค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงกันนะคะคำพ้องเสียงออกเสียงเหมือนกันค่ะแต่เวลาเขียนจะเขียนไม่เหมือนกันเช่นตัวแรกนะคะเราจะออกเสียงว่าบาทบอาดอบาทหมายถึงทำให้เกิดเป็นแผลบอาตอเต่ารอเรือบาทเหมือนกันใช่ไหมคะหมายถึงภาชนะรับของของพระภิกษุสามเณรบอาทอบาทหมายถึงมาตราเงิน100สตางค์หรือ4สลึงเท่ากับ1บาทใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะนำคำพวกนี้ไปใช้นะคะเราต้องดูความหมายของมันเช่น ตรงนี้นะคะ แม่โดนมีดบาดเราก็จะใช้บอาดอบาดน้องเห็นพระสงฆ์ถือบาตรมาในตอนเช้าเห็นไหมคะ ใช้บาทต่อเต่ารอเรือฉันออมเงินวันละ10บาทใช้บาททอทหารค่ะ ต่อมาค่ะคัน คันนะคะลูกคออะนอคัน แล้วก็คันรอหันแล้วก็อีกคันหนึ่งความหมายต่างกันใช่ไหมคะคันอันที่หนึ่งหมายถึงอาการที่อยากจะเกาคันอันที่สองใช้กับท้องเช่นการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะคันอันที่สามหมายถึงแนวดินที่หรือว่าทรายที่พูนสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะสุดาคันแขนเพราะแพ้กุ้งเห็นไหมคะ คุณแม่กำลังตั้งครรภ์ ชาวบ้านทำคันดินสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะคะเราอ่านเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าการนะคะกอาลอการหมายถึงเวลากอานอทอทหารการันหมายถึงบทกลอนการนะคะการลอจุลาหมายถึงสีดำหรือดำการรอเรือนอเนนการันหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ลองดูตัวอย่างนะคะเวลาช่างผ่านไปการเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินไม่ทันไรก็ปีใหม่แล้วเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวทำให้เกิด บ้านเรือนเสียหายแล้วการนี้ล่ะคะใช้กับอะไร การตัวนี้ นักเรียนคงจะเคยได้ยินใช่ไหมคะชื่อโรคชนิดหนึ่งที่เราเคย ได้ยินกันก็คือคำว่ากาฬโรค ขออภัยนะคะพอดีว่าวันนี้ไม่ได้ใช้ตัวนู้นนะคะ คุณครูกิตขออนุญาตเขียนแบบนี้นะคะ กาฬโรคลูก กาฬโรคอะไรได้อีกบึงกาฬบึงกาฬเขาเขียนแบบนี้นะคะกาฬสินธุ์แม่น้ำสีดำนะคะก็เขียนใช้ตัวลอจุฬาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะคำว่ากัน เราออกเสียงว่ากันหมดเลย กันอันที่หนึ่งหมายถึงกีดบัง ห้าม กันอันที่สองใช้รอหันนอนเนนนะคะ หมายถึงหูในคำราชาศัพท์ กันต่อมานะคะกอแม่กัดนอนเนนทอฐานการัน หมายถึงคอเป็นคำราชาศัพท์เหมือนกัน กันยอยักษ์การันหมายถึงราศีที่5ในจักรราศีนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ สมชายกางร่มเพื่อกันน้ำฝนเปียกกระเป๋า กันแปลว่ากีดกันหรือห้าม คุณแม่ฉันเกิดราศีกันนะคะ ราศีหญิงสาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้จักเลือกใช้ให้ถูกต้องตามความหมายนะคะ ต่อมานะคะคำว่าสรรค่ะคำว่าสรรเขียนได้3แบบสรรรอหันนะคะ แปลว่าเลือกหรือคัดสรรสรรรอหันเช่นเดียวกัน แต่มีคอควายการัน หมายถึงสร้างให้มีให้เป็นนะคะ หรือว่าสร้างให้มีขึ้น สรรสอแม่นากาศนอสันหมายถึงสิ่งที่มีลักษณะโนนสูง เช่น แม่เลือกสรรแต่สิ่งดีๆให้ลูกรับประทาน เลือกสรรก็คือการคัดสรรนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เขาสร้างสรรค์งานศิลปะได้อย่างสวยงาม ก็คือสร้างให้มีขึ้นนั่นเองนะคะ ใช้คอควายการันค่ะ ต่อมาค่ะลูก คำนี้เราจะออกเสียงว่าโจทย์เหมือนกันหมดเลยนะคะ โจทย์ ที่1ยอยักษ์การัน โจทย์ที่2ทอทหารกอไก่การัน และโจทย์ที่3ใช้สอฤาษีนะคะ ไม่มีตัวการัน โจทย์ทอทหารยอยักษ์การัน เราจะเจอบ่อยเป็นคำถามในวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ โจทย์กอไก่การัน หมายถึงผู้กล่าวหาหรือผู้ฟ้องความในศาล โจทย์จอจาน แล้วก็ตัวสอฤาษีนะคะ หมายถึงพูดกันเซ็งแซ่เล่าลือ มักจะใช้กับคำว่าโจทย์จันนะคะลูก จะใช้กับคำว่าโจทย์จันส่วนใหญ่ เช่น โจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้ง่ายมาก ศาลวินิจฉัยข้อคัดค้านของโจทย์ไม่ถูกต้อง เห็นไหมคะ โจทย์ที่คำนี้มักจะใช้กับคำว่าโจทย์จันนะคะ ต่อมาค่ะ ศาล สออานอสาร สออาลอสาร สออารอสาร สารอันที่หนึ่งหมายถึงอาการที่ใช้เส้นตอกทำด้วยไม้ไผ่หวายกกใบลาน ขัดกันให้เป็นผืน เช่น สารเสื่อ สารตะกร้า ใช่ไหมคะ สารสอศาลา สระอา ลอลิง คือที่สิงสถิตของเทวดาเทพารักษ์หรือเจ้าผี สารต่อมาสออารอสารหมายถึงข้อความถ้อยคำหรือว่าเรื่องราวต่างๆ เช่น คุณตาสานตะกร้า ใช้สารสออานอสาร สมบัติ ไหว้ขอขมาศาลเจ้าที่ ศาลใช้สออาลอสารก็คือศาล ที่สิงสถิตของเทวดาหรือเทพารักษ์ใช่ไหมคะ ส่วนสารรอเรือมักใช้คำว่าสื่อสารนักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมคะ สื่อสารก็คือการส่งข้อความหรือส่งถ้อยคำกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณครูกิตยกตัวอย่างสุดท้ายนะคะ คำพ้องเสียงอีกหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่าพัน พันนะคะลูก พันอันที่หนึ่งพอแม้นอากาศนอพัน วนรอบด้วยสิ่งที่เป็นเส้นได้หรือสิ่งที่มีลักษณะเช่นนั้นนะคะ พันอันที่สองพันรอหันนอเนน สีของผิวหรือชนิด พันอันที่สามพอพานแม่หันอากาศนอหนู ทอทงสระอุ แล้วก็การัน หมายถึงพันธุ์ข้าวหรือว่าเชื้อของมันนั่นเองนะคะ เช่น สุดาซื้อทุเรียนพันหมอนทอง ก็คือชนิดของพันหมอนทองใช่ไหมคะ ต่อไปสมชายนำเชือกมาพันรอบตัวเอง ใช้พอแม้นอากาศนอพัน ส่วนพันรอหันนะคะ นอเนน มักจะใช้กับคำว่าผิวพรรณ จำได้ใช่ไหมคะลูก เอาละค่ะ งานวันนี้นะคะ อาจจะมากนิดนึงนะคะลูก แต่คุณครูอยากให้หนูนั้นได้ลองนำคำที่เป็นคำพ้องเสียงนะคะ ที่คุณครูกิตกำหนดให้ไปเติมให้ถูกต้อง เราใช้เวลาทำในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบทดสอบที่คุณครูกิตส่งให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมทบทวนเนื้อหาบ่อยๆนะคะ เพราะเรากำลังใกล้จะถึงวันสอบกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูกิตลาไปแล้วค่ะ